สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆชั้นป .1 ทุกทุกคนนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะเริ่มดูคลิปวิดีโอสอนนี้เด็กๆเปิดเพลงที่คุณครูส่งลิงก์ให้เด็กๆไว้ทบทวนก่อนนะสำหรับใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะคะ คุณครูทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใน YouTube ให้นะคะ แต่ส่วนเด็กๆที่เป็นนักเรียนของคุณครูมดนะคะคุณครูมดส่งลิงก์ไว้ให้แล้วในไลน์กลุ่มของเราเนาะวันนี้เราจะเรียนในเรื่องเกี่ยวกับ My face นะคะ ก็คือใบหน้าของเราว่ามันจะมีอวัยวะอะไรกันบ้างนะ ไปค่ะไปเริ่มที่คำศัพท์แรกก่อนนะคะ ถ้าพูดถึงใบหน้าก็คือ face face เด็กๆสะกดไปพร้อมๆกับคุณครูนะ F A C E face ใบหน้าค่ะ ต่อไปนะคะคำศัพท์แรกในเพลงที่เด็กๆได้ฟังกันไปก็คืออะไรคะคำแรก head ถูกต้องไหมคะ head เด็กๆสะกดไปพร้อมกับคุณครูนะช้าๆไปค่ะ H E A D head หัวหรือว่าศีรษะนั่นเองนะคะ เด็กๆเด็กๆจับไปด้วยเวลาเด็กดูคลิปเพลงนะคะเอาเราไปต่อกันที่อย่างคำต่อมากันดีกว่าค่ะ ในเพลง head แล้วคำที่สองก็คืออะไร nose ใช่ไหมคะเขาจะร้องว่า head nose mouth ใช่ไหมคะ nose เพราะฉะนั้นมาสะกด nose ไปพร้อมกับคุณครูค่ะ เอามาเริ่มนะคะ N O S E nose จมูกค่ะ เดินทางมาถึงคำสุดท้ายของวันนี้นะคะ head nose mouth mouth นะคะ ก็คือปากนั่นเอง เดี๋ยวเราจะสะกดคำว่า mouth ไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ มาเริ่มค่ะ ไปนะ M O U T H mouth ปากค่ะ วันนี้คุณครูเอาหลักๆ รู้จัก 4 คำก่อนนะ แต่อยากจะให้เด็กๆกลับไปฝึกร้องเพลงนะคะ อวัยวะที่คุณครูให้ลงลิงก์ให้เด็กๆนะ มันช่วยได้เยอะนะในการที่จะจดจำคำศัพท์นะ มาดูในส่วนของวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆ จดคำอ่านนะไว้ในหนังสือนะคะ เด็กๆดูหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเด็กเปิดไป page 40 คือหน้า 40 เห็นไหมคะ จะมีอวัยวะอยู่ วันนี้เราเรียนกี่อวัยวะ เด็กๆ ค่อยเขียนคำอ่านลงไปนะ สรุปคุณครูนี้เราสอนไป 4 อย่างใช่ไหมคะ รวม face ก็เป็น 4 อย่าง มาลองดูนะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้จดตามไปนะคะ เอานะคะ คุณครูจะเปิดโอกาสให้เด็กจดนะคะ เด็กๆกดหยุดแล้วก็จดนะคะ ไล่ไปทีละคำเนาะ วันนี้มีทั้งหมด 4 คำ มีคำว่า face head nose แล้วก็ mouth นะคะเด็กๆลองจดไปก่อนนะคะ เอาล่ะเด็กๆคะเมื่อเด็กๆจดเสร็จแล้วนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆสะกดคำด้วยนะคะ เด็กๆฟังอธิบายให้จบก่อนเนาะว่าคุณครูให้ทำอะไรนะคะ เด็กๆฝึกสะกดของตัวเองก่อน head ก็คือ H E A D head หัว N O S E nose จมูก M O U T H mouth ปาก พอเด็กสะกดจนคล่องแล้วนะคะ นี่คือกิจกรรมแรกนะคะ ให้เด็กทำสะกดคำก่อน เสร็จแล้วมาดูคุณครูให้ทำอะไร เมื่อสะกดคำได้แล้วนะคะ เด็กๆฝึกการชี้บอกอวัยวะของตัวเองให้เป็นประโยคนะคะ เช่น จับที่ศีรษะแล้วพูดว่า this is my head this is my head นี่คือหัวของฉัน เสร็จแล้วอันที่ 3 พอนักเรียนสะกดเสร็จจะเป็นแบบนี้ค่ะ this is my head H E A D head หัว เนี่ยคือขั้นตอนการทำ คุณครูทบทวนให้ฟังใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ 1. เด็กๆฝึกสะกดคำก่อนนะคะ มาลองดูเดี๋ยวครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคำนี้นะคะคำว่า nose ค่ะนะคะ เด็กๆก็ฝึกสะกดคำก่อน N O S E N O S E nose จมูก เมื่อได้แล้วเด็กๆค่อยมาบอกประโยคของตัวเองนะคะ ชี้ไปที่จมูกแล้วบอกค่ะ This is my nose N O S E nose จมูก แบบนี้ค่ะ พอเริ่มเข้าใจนะคะว่ากิจกรรมคุณครูให้เด็กฝึกอะไรนะคะ มาทบทวนใหม่ลองดูที่ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เริ่มจากเด็กๆสะกดก่อนค่ะ mouth M O U T H mouth ปาก M O U T H mouth ปากฝึกสะกดก่อน พอได้สะกดได้เรียบร้อยแล้วเด็กๆค่อยบอกเป็นประโยค ชี้ที่ปากค่ะแล้วพูดว่า this is my mouth this is my mouth แล้วสะกด M O U T H mouth ปาก แบบนี้ค่ะ คุณครูรอดูคลิปการบอกอวัยวะ แล้วก็การสะกดคำของเด็กๆอยู่นะคะ จุดประสงค์ของครูมดคือครูมดอยากให้เด็กท่องคำศัพท์ได้ และบอกประโยคโดยใช้คำศัพท์ได้เท่านั้นเองค่ะ ค่อยๆทำนะ สงสัยอะไรถามคุณครูเนาะ แล้วเจอกันชั่วโมงหน้าลูก บ๊ายบายค่ะ